อย่างไรกันนี่ทำเอาแฟนๆก็แห่ตามเชียร์ตามลุ้น สถานะหัวใจของแพท ณปภาครับหลังตำรวจหนุ่มรุ่นน้องประกาศตามจีบสาวแพท พร้อมเดินหน้าง้อเต็มที่ครับแถมยังได้โพสต์ภาพโมเมนต์หวานๆหอบดอกไม้ช่อโตเลยพร้อมกับแคปชั่นชัดเจนใน อินสตาแกรม ส่วนตัวนะครับว่าไม่อยากเป็นแล้วแฟนคลับแต่ผมอยากเป็นแฟนครับเออซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปก็ทำให้หลายคนนะลุ้นว่างานนี้สาวแพทจะใจอ่อนรับรักตำรวจหนุ่มรุ่นน้องหรือเปล่าครับพร้อมเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบ ล่าสุดในรายการหนึ่งครับสาวแพทก็ได้เผยถึงสถานะหัวใจหลังจากที่มีภาพตำรวจหนุ่มรุ่นน้องหอบดอกไม้ช่อโตไปตามง้อตามจีบนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยใจอ่อนแต่ยังคงต้องเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์แล้วก็ยืนยันว่าสถานะของเธอนั้นยังโสดนะงานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสาวแพทจะยอมใจอ่อนเลื่อนสถานะเมื่อไหร่แต่ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาบอกด้วยตัวเองอีกทีแล้วกันครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ